เด้งดึง เด้งดึง
เจ้ามันอันดูเสียงดัง
ไอ้ หักกันอยู่ข้างสไลเดอร์
เขา
อ้ายโดดใส่ไอ้หักกันอยู่ข้างสไลเดอร์หักกันอยู่ข้างสไลเดอร์ เจออยู่ข้างเด้งดึง เด้งดึง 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 โอ้
ไปแต่นี่ไอ้มาต่อย
โห เด้งดึง เด้งดึง เด้งดึงระวังน้องด้วยนะ น้องดาริน น้องดารินเล็กสุด ปีสองเดือนนะคะ เนี่ย ปีสองเดือน น้อง เพชร น้องพลอย น้องเพชร สองปีห้าเดือน น้องออกัสเท่าไหร่ ระวังน้องนะลูก
กว่าสองเดือน
สามขวบสองเดือน
ยืนหัวบนเปียก
เสื้อแดงนี่ใหญ่สุดนะคะ ป้าด แล้วเสื้อขาวล่ะ <laughs>
เสือกัน
อ่า น้องเสื้อขาว เสื้อขาวกี่เดือนแล้วเนาะเนาะ
ขาวเป็นไงจะเสือ
เฮ้ยอยู่ยงคงกระพัน มันกอดกันกับไอ้ายมั้งเนี่ยกอดกันเออถึงกับคือยังกับพี่ไอ้พลอย
ควายอ่อนโยนเนี่ย
อืม อ่อนโยนรักน้อง โอ้ ฮึดฮึดเออเออเออดึงน้องค่อยๆเด้อลูกหลานเด้อเออดึงน้องค่อยๆอ่าดึงค่อยๆเด้อลูกเด้อ
บางเถื่อก็ตื่นอ่านมันจะ
อืม
ปิดแห้ง
แม่น โอ้โอ้ โอ้ โอ้
กินน้ำมาจริงนี่เช้า กินน้ำก็เอาขวด นี่กันให้หาเป็นอยู่ โอ้ย
อุ้ยอย่าโดดลงมาดิลูกมันเจ็บนะ
เอาให้ออมกินด้วยมามามา ไม่ต้องไม่
นิ้ว